สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในวิชาเทคโนโลยีเป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะคะ นักเรียนพร้อมจะเรียนกันหรือยัง วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องความหมายและวิวัฒนาการของคอมพิวเตอร์ค่ะ ความหมายของคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์หมายถึง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่ง ที่สามารถรับโปรแกรมและข้อมูล ทำการประมวลผล สื่อสาร จัดเก็บข้อมูล เคลื่อนย้ายข้อมูล และแสดงผลลัพธ์ได้อย่างรวดเร็ว ให้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องและเชื่อถือได้ คอมพิวเตอร์มีมาหลายสิบปีแล้ว โดยพัฒนามาจากเครื่องคิดคำนวณ โดยชาวอังกฤษชื่อ ชาร์ลส์ แบบเบจ เป็นผู้พัฒนาเครื่องคิดคำนวณ ให้สามารถทำการประมวลผลข้อมูลได้ จึงยกย่องให้ชาร์ลส์ แบบเบจเป็นบิดาแห่งคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะนักเรียน และนี่นะคะคือหน้าตาของชาร์ลส์ แบบเบจซึ่งเป็นบิดาแห่งคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์มีวิวัฒนาการแบ่งออกเป็น 5 ยุค ยุคที่ 1 พ.ศ. 2497 ถึง 2501 ลักษณะสำคัญของคอมพิวเตอร์ในยุคที่ 1 คือ เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ ใช้หลอดสุญญากาศ เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ใช้กำลังไฟฟ้าสูงมาก ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะนักเรียนมีความร้อนสูงและเกิดข้อผิดพลาดในการทำงานบ่อยนั่นเองค่ะ และนี่นะคะคือหน้าตาของหลอดสุญญากาศที่เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองค่ะ และก็ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ในยุคที่ 1 นะคะ เรียกว่า IBM 600 ส่วนนี้นะคะก็เป็นคอมพิวเตอร์ในยุคที่ 1 อีกหนึ่งรุ่นนะคะ เรียกว่า UNIVAC I ค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าคอมพิวเตอร์ในยุคที่ 1 เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ จึงจำเป็นที่จะต้องใช้กำลังไฟฟ้าสูงนั่นเอง คอมพิวเตอร์ยุคที่ 2 พ.ศ. 2502 ถึง 2507 ลักษณะคือใช้ทรานซิสเตอร์และใช้วงแหวนแม่เหล็กเป็นหน่วยความจำ เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดเล็กลงกว่ายุคแรกนะคะ ราคาจึงถูกลง ต้นทุนก็ต่ำลง แล้วก็ใช้กระแสไฟฟ้าน้อย แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ทำงานดีกว่ายุคแรกค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาของวงแหวนแม่เหล็กแล้วก็ทรานซิสเตอร์ค่ะนักเรียน คอมพิวเตอร์ยุคที่ 3 พ.ศ. 2508 ถึง 2513 ลักษณะสำคัญคือใช้วงจร IC ประกอบด้วยทรานซิสเตอร์ และวงจรไฟฟ้าที่รวมอยู่บนแผ่นซิลิคอนเล็กๆ เรียกว่าชิป ซึ่งสามารถทำงานได้เท่ากับทรานซิสเตอร์หลายร้อยตัว เครื่องคอมพิวเตอร์จะมีขนาดเล็กลง ความเร็วเพิ่มขึ้น และใช้กำลังไฟฟ้าน้อยค่ะ รูปฝั่งซ้ายนะคะจะเรียกว่าชิป ส่วนรูปฝั่งขวาจะเรียกว่าวงจร IC ค่ะ คอมพิวเตอร์ยุคที่ 4 พ.ศ. 2514 ถึง 2523 จะใช้เป็นวงจร LSI เป็นการรวมวงจร IC จำนวนมาก ลงในแผ่นซิลิคอนชิป 1 แผ่น สามารถบรรจุได้มากกว่า 1 ล้านวงจร ขนาดเครื่องคอมพิวเตอร์มีขนาดเล็กลง ทำงานเร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ และนี่นะคะก็คือหน้าตาของวงจร LSI ค่ะ คอมพิวเตอร์ยุคที่ 5 พ.ศ. 2524 จนถึงปัจจุบัน ลักษณะของคอมพิวเตอร์คือใช้วงจร VLSI เป็นการพัฒนาไมโครโปรเซสเซอร์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คอมพิวเตอร์ในยุคนี้ใช้เพื่อช่วยในการจัดการ การตัดสินใจ และการแก้ปัญหา โดยจะมีการจัดเก็บข้อมูลไว้ เมื่อต้องการใช้งานก็สามารถเรียกข้อมูลที่เก็บไว้มาใช้ในการทำงานได้ ขนาดเครื่องมีแนวโน้มเล็กลงและมีความเร็วสูงขึ้น เช่น คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำการบ้านกิจกรรมที่ 2 นะคะ เตรียมสมุดวิชาเทคโนโลยีขึ้นมาเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนวันที่ เขียนคำชี้แจง แล้วก็เขียนโจทย์ลงไปให้ถูกต้องเรียบร้อยด้วยนะคะ หลังทำการบ้านเสร็จนะคะ ยังไม่ต้องส่งมาในกลุ่มไลน์ ให้นักเรียนเก็บไว้นำมาส่งครูในวันเปิดเรียนนะคะ กิจกรรมที่ 2 ความหมายและวิวัฒนาการคอมพิวเตอร์คำชี้แจง ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ข้อ 1 คอมพิวเตอร์หมายถึง นักเรียนก็เขียนโจทย์แล้วก็ตอบลงไปเลยนะคะ ข้อ 2 บิดาแห่งคอมพิวเตอร์คือใคร นักเรียนก็เขียนโจทย์แล้วก็เขียนคำตอบลงไปเลยค่ะ ข้อ 3 คอมพิวเตอร์ในยุคใดใช้หลอดสุญญากาศ ถ้านักเรียนนึกคำตอบไม่ออกสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ข้อ 4 คอมพิวเตอร์ยุคใดใช้วงจร LSI นักเรียนก็เขียนโจทย์ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตอบเลยนะคะ ส่วนข้อ 5 ถามว่าคอมพิวเตอร์ยุคที่ 5 ใช้เพื่อช่วยเรื่องอะไรบ้าง เขียนโจทย์ ทีละข้อนะคะ แล้วก็ตอบคำถามลงไปให้ถูกต้อง ใครจำไม่ได้ ใครนึกไม่ออก สามารถย้อนคลิปวิดีโอกลับไปดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลงคลิปวิดีโอนี้ใน YouTube แล้วก็ลงไว้ในโน้ตกลุ่ม LINE ป.4 ไว้ให้ด้วยนะคะ นักเรียนสามารถทำได้เลยค่ะ ลงมือทำได้เลยนะคะ